วันนี้แจกอีก สามแสน ราย เช็คเลยเราไม่ทิ้งกัน โอนเงินเยียวยา ห้าพัน ล็อต สอง สวัสดีครับ FanFirst Channel วันนี้ยังตามติดมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ล็อตที่ สอง วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ ก่อนจะไปรับฟังข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งที่ช่อง เพื่อรับฟังข่าวดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ เราไปตามรายละเอียดจากข่าวกันเลยครับ ขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากข่าวสดนะครับ กระทรวงการคลังเผย สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ เราไม่ทิ้งกัน แจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ล็อตใหม่ อีก หกแสน ราย ระบุพบ สองแสน คน ชื่อลงทะเบียนกับชื่อบัญชีเงินฝากไม่ตรงกัน จากกรณีรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาด การติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยจ่ายเงินให้กับประชาชนผู้เดือดร้อนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน รายละ ห้าพัน บาท เริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายเงินรอบแรกไปแล้ว เมื่อวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน หนึ่งจุดหก ล้านคน และจะเริ่มจ่ายล็อตที่สอง ในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า หลังจากรัฐบาลได้ทยอยโอนเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดล็อตแรก หนึ่งจุดสี่ ล้านราย โดยมีการประเมินคุณสมบัติผู้ลงทะเบียน และตัดสิทธิ์ผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ตรงตามที่กำหนดไว้แล้ว นายลวรณกล่าวต่อว่า แต่ในระยะถัดไปหลังจากพิจารณาผู้ลงทะเบียนทั้งหมดครบถ้วนแล้ว อาจมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ เพื่อในรายที่ไม่ได้รับสิทธิ์ หรือมีข้อมูลคลาดเคลื่อนอยู่ เพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือต่อไป ส่วนกรณีผู้ที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อาทิ เกษตรกร ในเบื้องต้น คือ หนึ่ง เกษตรกรจะมีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทุกปีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่คือกรมส่งเสริมการเกษตร สอง การขึ้นทะเบียนจะเป็นรายครอบครัว โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนมาขึ้นทะเบียน สาม ในการกรอกรายละเอียด สมาชิกในครอบครัวจะให้ระบุด้วยว่ามีสมาชิกในครอบครัวกี่คน เป็นใครบ้าง และสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยทำเกษตรกรรมมีกี่คน คือใครบ้าง สี่ มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ระบบจะคัดกรองหัวหน้าครอบครัวที่ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสมาชิกในครอบครัว เฉพาะที่ช่วยทำเกษตรกรรมว่าประกอบอาชีพเกษตรกรจึงไม่ผ่านเกณฑ์ ห้า ที่ผ่านมารัฐบาลใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรชุดเดียวกันนี้ในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นค่าเพาะปลูก ค่าเก็บเกี่ยว ค่าปัจจัยการผลิต และ หก จะมีมาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะที่จะออกมาเร็วๆนี้ นายลวรณกล่าวอีกว่าขณะนี้ในรอบที่หนึ่งได้มีการตรวจสอบคัดกรองไปแล้ว เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านราย โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดหกแปด ล้านราย ซึ่งในกลุ่มนี้ได้ทยอยส่งข้อความแจ้งผลการพิจารณาและโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้ว สอง กลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม หนึ่งจุดห้าสาม ล้านราย และ สาม กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์ สี่จุดเจ็ดแปด ล้านราย ซึ่งจะทยอยได้รับข้อความแจ้งผลการพิจารณาในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายนนี้ โดยส่วนใหญ่ไม่ผ่านเกณฑ์ เพราะได้รับการดูแลผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลผ่านช่องทางอื่นแล้ว อาทิ ข้าราชการ ผู้รับบำนาญ ผู้ได้รับสิทธิประกันสังคม เกษตรกร หรือกลุ่มที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ อาทิ นักเรียนนักศึกษา ซึ่งยังคงไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นหลัก และส่วนหนึ่งได้รับการดูแลผ่านช่องทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกลุ่มที่ยังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ อาทิ ผู้ค้าขายออนไลน์ หลังจากโอนเงินเยียวยาล็อตแรกไปแล้ว ได้เริ่มจ่ายเงินรอบแรกไปเมื่อวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนที่ผ่านมา หนึ่งจุดสี่ ล้านคนจากทั้งหมด หนึ่งจุดหก ล้านคน ส่วนอีกประมาณ สองแสน คนพบว่าชื่อลงทะเบียนกับชื่อบัญชีเงินฝากไม่ตรงกัน จึงต้องไปแก้ไขข้อมูลบัญชีเงินฝากให้ตรงกับชื่อลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ใหม่อีกครั้งภายใน สิบ วัน ซึ่งขณะนี้ได้มีผู้เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วจำนวนหลายแสนราย โดยจะเริ่มจ่ายเงินอีกครั้งในวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ เมษายนนี้ รวม หกแสน คน หรือจ่ายวันละ สามแสน คน นายลวรณกล่าว นายลวรณกล่าวต่อว่า ซึ่งยอดผู้ลงทะเบียนล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านคน ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นข้อมูลขนาดใหญ่ จึงต้องใช้เวลา แต่ก็พยายามทำให้เร็วที่สุด ส่วนกรณีผู้ลงทะเบียนที่ยังไม่ได้รับเงินขอให้รออีกสักระยะ เนื่องจากล่าสุดมีผู้ผ่านการคัดกรองไปแล้ว สองจุดสอง ล้านคน หลังจากนี้คาดว่าตัวเลขน่าจะออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะคัดกรองได้ครบทั้งหมด สำหรับคลิปข่าวนี้ขอขอบคุณข่าวสดมาณที่นี้ด้วยนะครับ FanFirst Channel ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่ผ่านมาตรการเยียวยา หวังให้พี่น้องทุกคนได้รับการเยียวยาในมาตรการใหม่ๆที่จะออกมาในเร็วๆนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งที่ช่อง เพื่อรับข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ